ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกนะ เอา คนอย่าไปใกล้มัน ให้มันออกเอง หัวมันออกแล้ว หัวมันออกแล้วคนนะ ป๊อปปี้สิได้น้องแล้วไอ้ท็อป เอา เดี๋ยวมันก็ออกเอง มาหน้า งัวกำลังออกลูก ผู้ซอยมานพว่ามันสิออก แต่เมื่อวานนี้ มันแพงเด้ แต่ว่าดึงปั๊บมันก็ออก คันผู้เซียนมันก็ดึงออกโลดนะ
มันมีงัวมีควายหลายตัวเลย
เออ ผู้เซียนมันก็ดึงออก ปั๊บ เอาอีละ หลุดปั๊บออก พุ้นน่ะ แพทย์ลำดวน
แล้วน้องมันออกไหนบ่
เอา ลูกมันออกแล้ว มันน้องมันยังสิออกนำก้นตัวเนาะ คันคนไปกวนมัน มันก็บ่ออกเด้ มันก็ลุก นั่นน่ะมันสิออกแล้ว มันนอน ลูกมันสิคอยออก ตกปั๊บ เอา ผู้ซอยมันว่ามันสิออกแล้ว
งัวสีแดง
เออ ให้ลูกแดงเขาทับแดงนี่ พวกน่ะ
ดึงซอยไปได้บ่
ได้ แต่ว่ามันเช่นในพอดึงกับบ่ดึง มันหัวมันออกแล้ว มันจังไดก็ออก ถ้าหัวมันออก เหลือแต่หางเนาะ นั่น มันย่างตึกตักตึกตัก บ่เบ่งแล้ว คนไปใกล้มัน มันก็ ถ้ามันนอนลง คนก็ดึงปั๊บ ถ้าบ่นอน ถ้าผู้เซียนเพิ่นก็สิดึง ปุ่มปั๊บ มันแพงคิง ไอ้นั่นเจียเซียนอยู่แล้ว นั่น ออกแล้ว ปั๊บ นั่น เอา โอ้ ไปอีละ มานี่เพิ่นก็สิดึงให้มันหายใจ มันก็ เออ เอาเซียนอยู่แล้ว เดี๋ยว ปวดนะ สัญชาตญาณมันก็ต้องให้ละ งัว เอาลูกมันก็ลุกได้ เออ มันก็อยากไปเลียลูกมัน เลียคราวเดียวมันก็ฟื้นแล้ว พุ้นน่ะ เอา มื้อนี้มานา งัวออกลูก เอา เฮามันๆ แล้วบัดนี้ เทปูนแล้วพอดี สิได้กินน่องงัวผู้ซอยมานพเลยบัดนี้ บอย มันบ่ตายดอก มันเส้นในหายใจเนี่ย มันสิได้ออกมา มันออกมาแล้วบัดนี้ เอา จวดจัด จวดจัด นะ ว้าย น้องมึงต้องรออีกแล้วเนาะ เอา ผู้ซอยนบละวานสิออกแล้ว เอา โชคๆ มันๆ ลำๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อ ได้แม่ให้เถิกบ่ แม่ให้เถิก โอ้ พ่อพันธุ์แล้ว ได้พ่อพันธุ์ พร้อมเฝ้าฝูงงัวแดง